สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของมุมมองบริการในการมองโลกนะครับและการใช้ชีวิตนะครับด้วยหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนานะครับหรือบางทีเราก็รู้จักนะกันในคำภาษาง่ายๆศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะครับ ผมต้องบอกว่าผู้คนในโลกยุคปัจจุบันนะเราพูดถึงคนไทยนี่แหละครับนะจะมีอยู่2กลุ่ม2ประเภทนะประเภทหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มคนทันสมัยนะซึ่งมีความเชื่อมั่นในทางด้านนวัตกรรมนะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆในโลกใบนี้นะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์นะครับนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะแม้แต่เรื่องของจิตใจซึ่งหลายครั้งหลายหนนะผมก็บอกแล้วว่านะกลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็จะรวบยอดนะครับเรื่องของจิตใจเนี่ยเป็นส่วนเป็นเสี้ยวหนึ่งนะในของทางวิทยาศาสตร์นะของ ทางด้านเทคโนโลยีต่างๆนะซึ่ง คิดว่าเรื่องจิตใจเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสมองนั่นเองนะครับ กับอีกกลุ่มบุคคลประเภทหนึ่งนะซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นคนทันสมัยนะหรือว่าชื่นชอบหรือถูกเรียนถูกสอนมานะครับในกระบวนการแบบวิทยาศาสตร์นะนั่นก็คือ การ สังเกตนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลนะแล้วก็มีการตั้งสมมุติฐานนะแล้วก็มีการทดลองสรุปผลอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อนะที่จะเรียกว่าเชื่อง่ายก็ได้นะเชื่อแบบไม่ต้องพิสูจน์นะเชื่อเพราะว่าใช้ความรู้สึกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเชื่อในสิ่งที่ตามองไม่เห็น นะครับมีเรื่องของวัตถุมงคลนะหรือว่าเชื่อในเรื่องของโชคชะตาดวงดาวอย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะครับซึ่งทั้ง2กลุ่ม2ประเภทนี้ก็ต้องบอกว่า ยังไม่สามารถเรียกตนเองว่าเป็นพุทธแท้ได้นะครับเพราะว่าพุทธแท้เนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นพุทธที่ผ่านการรู้พิสูจน์ได้ด้วยปัญญานะเรื่องของจิตใจไม่ใช่การนึกคิดนะไม่ใช่การใช้ตรรกะเหตุผลนะมันลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือการเห็นนะการประจักษ์แจ้งด้วยจิตใจตนเองนะซึ่งเรียกว่าจิตเห็นจิตนั่นเองนะก็คือจิตตัวเองรู้เห็นว่าจิตมันทำงานได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพุทธแท้จริงๆเนี่ยนะต้องเป็นพุทธที่ประกอบด้วยปัญญานะเพราะการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นความเชื่อเฉยๆนะแต่เป็นความเชื่อที่เขาเรียกว่ามั่นคงนะเพราะว่ารู้เห็นนะว่าจิตใจทำงานอย่างไรนะสามารถที่จะ รู้อริยสัจสี่นะครับสามารถที่จะรู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็สามารถที่จะประหารกิเลสนะหมดได้อย่างสิ้นเชิงนั่นเองนะครับรวมถึงพุทธแท้เนี่ยไม่ใช่พุทธที่สวมเครื่องแบบนะครับนะไม่ใช่นักบวชแล้วจะเป็นพุทธแท้นะพุทธแท้อาจจะมีในชาวบ้านฆราวาสก็ได้ที่ไม่ได้ปลงผมออกบวชนะมันพุทธแท้เนี่ยคือพุทธที่จิตเนี่ยเป็นพุทธนะจิตคือพุทธะก็คือจิตที่สามารถบรรลุธรรมนะจิตที่ไปถึงธรรมะนะแท้ๆนะรู้พระสัทธรรมแท้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพุทธแท้เนี่ยนะครับน้อยลงนะลดน้อยลง จนไม่เหลือเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะเพราะว่า เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับในอริยสัจสี่นะพระองค์ตั้งศาสนาเนี่ยก็ตั้งเสาหลักไว้4ต้น ก็คือภิกษุนะภิกษุณีนะซึ่งเป็นนักบวชชายนักบวชหญิงนะครับแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสชายแล้วก็ชาวบ้านฆราวาสหญิงนะเพราะฉะนั้นเสาหลัก4ต้นเนี่ยเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนพระศาสนานะเพราะฉะนั้น ผู้ที่นะจะค้ำจุนนะพระศาสนาให้ตั้งมั่นมั่นคงได้เนี่ยก็คือประกอบด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแล้วต้องเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นพุทธแท้ด้วยนะคือจะต้องเป็นผู้ที่บรรลุธรรมเห็นธรรมคือจิตเป็นพุทธะ นะหรือว่าจิตเป็น บรรลุธรรมเป็นพระอริยะนะขั้นต้นขึ้นไปนะตั้งแต่นะพระโสดาบันอย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราพูดถึงว่านะเรามีแต่จำนวนปริมาณนะที่ได้ชื่อว่านับถือพุทธศาสนานะครับนะมีครบนะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะในหลักของชื่อนั่นเองนะก็คือภิกษุภิกษุณีนี่คือนักบวชอุบาสกอุบาสิกานี้เป็นชาวบ้านฆราวาสแต่ปรากฏว่านะในกลุ่มนะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไม่มีผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วรู้พระสัทธรรมแท้เลยไม่มีผู้ที่เป็นอริยชนอริยบุคคลเลยไอ้นี่ครับคือความน่ากลัว แล้วก็อาจจะบอกได้ว่านะเสาหลักสี่ต้นที่ค้ำจุนพระศาสนาเนี่ยนะถ้าผู้ที่อยู่ในเสาหลักสี่ต้นเนี่ยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ไม่มีพระอริยบุคคลหลงเหลืออยู่ นะหรือว่าเหลือน้อยลงนะพูดง่ายๆคือเมื่อชาวพุทธแท้เนี่ยลดน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะจนไม่เหลือเลยนะครับ ก็คือเราไม่มี พระอริยบุคคลในพุทธศาสนานะไม่ว่าจะอยู่ในภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกาเนี่ยอันนี้เป็นอันตรายนะเพราะมันจะกลายเป็นว่าเสานะที่เป็นเสาหลักนะสี่ต้นที่ค้ำจุนพระศาสนาเนี่ย นะมันมีรอยแตกรอยร้าวหรือจะบอกว่า มันไม่ใช่เสาที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะด้วย แก่นธรรมคำสอนนะในพุทธศาสนานะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีลักษณะนะเช่นนี้ตามที่เล่าเนี่ยนะมันก็เป็นไปได้ว่านะเมื่อเสานะเริ่มที่จะแตกร้าวและในที่สุดหักโค่นลงนะเช่นในปัจจุบันเราจะเห็นว่านะเหล่าภิกษุณีเนี่ยหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นเสา4ต้นเนี่ยอาจจะตอนนี้เหลือเสา3ต้นแล้วนะเพราะว่า ท่านแม่ชีเนี่ยนะก็ไม่เรียกว่าภิกษุณีนะเต็มตัวนะเพราะฉะนั้นก็เหลือเสาหลักอยู่3ต้นคือภิกษุนะอุบาสกอุบาสิกานะแล้วถ้ายังไม่มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยนะครับแต่กลายเป็นว่าเป็นพุทธศาสนาเนี่ยนะที่เชื่อถือนะในเรื่องไสยศาสตร์นะในเครื่องรางของขลังอย่างเงี้ยนะในวัตถุ ต่างๆนะซึ่งไม่ใช่แก่นพุทธศาสนาเงี้ยนะแล้วชาวพุทธที่นับถือแบบเนี้ยไม่ใช่พุทธแท้นะพุทธแท้จริงๆเนี่ยต้องเป็นพุทธที่พูดถึงเรื่องอริยสัจสี่มรรคผลนิพพานเท่านั้นเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่นะมีความ เขาเรียกว่าเชื่อมั่นนะศรัทธาในพวกเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์อย่างเงี้ยนะซึ่งแฝงเข้ามาในพุทธศาสนานะซึ่งเข้ามาในลักษณะพิธีกรรมต่างๆเนี่ยนะซึ่งไม่ใช่เป็นแก่นพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นสัญญาณที่อันตรายนะครับเพราะว่าตามที่เล่าให้ฟังแล้วนะเมื่อพุทธแท้ลดน้อยลงจนไม่เหลือนะเสาหลัก4ต้นค้ำจุนพระศาสนาเนี่ยคือพูดง่ายๆคือนะเรามีเฉพาะชื่อนะว่ามีเหล่าเป็นภิกษุนะอุบาสกอุบาสิกาแต่ว่าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมจริงจนได้บรรลุธรรมนะเป็นอริยบุคคลนะไม่ไปถึงแก่นธรรมไม่ได้มรรคผลนิพพานในจิตใจเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเสาที่มีอยู่เนี่ยมันก็คือเสาที่ไม่แข็งแกร่ง มันก็คือเสาที่มันงอนแง่นนะมันพร้อมที่จะโยก แล้วก็มันพร้อมที่จะหักลงอ่ะ นะแล้วก็แตกสลายนะถ้าเสาค้ำจุนทั้ง4ต้นเนี่ยเป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเพราะว่าไม่มีผู้ที่นะไปถึงแก่นธรรมนะมรรคผลนิพพานภายในจิตใจนะพระอริยบุคคลนะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ นะจากเคยมีพระอรหันต์นะก็ไม่มี นะก็เหลือแต่พระนาคามีนะลงมานะต่อมาพระนาคามีก็หมดไปก็เหลือแต่พระสกิทาคามีต่อมาพระสกิทาคามีหมดไปก็เหลือแต่พระโสดาบันต่อมาพระโสดาบันหมดไปก็แปลว่าหมดพระอริยบุคคลนะครับนะเนี้ยอันตรายเพราะพระสัทธรรมจะค่อยๆอันตรธานหายไปในที่สุดนี่คือสิ่งที่นะพระพุทธเจ้านะครูบาอาจารย์ก็มีการกล่าวไว้นะในพระไตรปิฎกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นใครที่มองเห็นอันตรายแบบนี้นะครับรีบฝึกฝนประพฤติปฏิบัติธรรม นะในจิตใจตนเองนะครับนะเพราะขณะนี้นะยังมีคำสอนพระพุทธเจ้านะยังมีครูบาอาจารย์นะที่เป็นพระอริยสงฆ์อยู่ นะครับโดยส่วนตัวผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่าดูจากนะการประพฤติปฏิบัติของท่านคำสอนของท่านนะครับจริยวัตรของท่านยังมีพระอริยสงฆ์อยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าพุทธแท้ค่อยๆลดน้อยถอยลงเหลือแต่พุทธเทียมอันตรายนะครับเพราะสุดท้ายแล้วนะพุทธศาสนาอาจจะอันตรธานหายไปในที่สุด นะแล้วเราต้องรออีกนานนะกว่าเราจะเจอพุทธแท้ เราจะเจอนะคำสอนแท้จริงพระสัทธรรมเกิดปรากฏในโลกนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งสำคัญ นะเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนานี่สำคัญ รีบฉวยจังหวะโอกาสนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ